สวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับ OverLose และเกม Summoner War Chronicle ครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำสำหรับวิธีการลงนะฮะบอสจู่โจมเทวาใหม่สวนแม่มดน้ำแข็งครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช้ตัวอะไรในการลงบ้างและมีตัวอะไรแนะนำสำหรับการลงดันนี้กันบ้างครับ
แต่หากท่านใดสนใจเติมเงิน ผมแนะนำร้าน Yada Game Center มีเกมให้คุณเลือกเติมมากมาย เติมถูกลงกว่าเติมเองแน่นอน สามารถกดลิงก์ใต้ description ไปเติมกันได้เลยนะครับ และอย่าลืมบอกมาจากช่อง OverLose กันด้วยนะจ๊ะ
เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับก็ตอนนี้นะครับจะมีดันใหม่เข้ามาครับก็จะเป็นดันจู่โจมตัวใหม่เลยเป็นจู่โจมเทวาชื่อว่าสวนแม่มดน้ำแข็งจะมีอาวุธใหม่นะครับสองประเภทประเภทที่หนึ่งครับก็จะเป็นดอกบัวน้ำแข็งครับประเภทที่สองครับก็จะเป็นเปลวเพลิงเยือกแข็งก็เราสามารถเลือกใช้กันได้นะครับซึ่งแต่ละอันเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างกันเดี๋ยวเราจะมาอธิบายในคลิปหน้านะครับวันนี้เรามาดูวิธีการลงกันดีกว่าซึ่งบอสตัวนี้นะครับผมจะบอกก่อนเลยนะครับว่ามันเป็น damage check สุดๆครับ mechanic ของบอสค่อนข้างง่ายครับหลบง่ายใช้ skill สบายนะครับเล่นสบายมากๆแต่ว่าเรื่อง damage check เนี่ยค่อนข้างสูงเราจำเป็นต้องใช้ตัว damage สูงมากๆครับและ monster ที่ผมแนะนำครับสำหรับการ preset ไว้นะครับในการลงดันจู่โจมใหม่สวนแม่มดน้ำแข็งก็จะมีทั้งหมดห้าประเภทครับจะเป็น monster สายโจมตีครับเป็น monster ตัวชุบครับแล้วก็เป็น monster สาย dot ครับแล้วก็จะเป็น monster สำหรับการลบ buff ครับแล้วก็จะเป็น monster สำหรับการ heal ซึ่งผม preset ไว้ตามนี้เลยก็จะมีครบเลยนะครับก็จะเป็นตัวทำ damage ครับเป็นตัวลบ buff นะครับสำหรับการ heal เป็นตัวชุบครับแล้วก็จะเป็นตัว dot ก็จะให้ preset monster ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า monster ที่ผมแนะนำเนี่ยจะมีตัวอะไรกันบ้างนะครับซึ่ง monster ตัวแรกเลยนะครับที่ผมแนะนำก็จะเป็น Polar Queen แสงครับใช้สำหรับการเร่งดันนี้ครับสามารถเร่ง cooldown ได้ครับเราไม่ต้องกลัวเลยนะครับไม่โดนโทษอะไรเลยให้ใช้ Polar Queen แสงเร่งรัวๆครับและ monster ตัวที่สองที่ผมแนะนำให้เอาเข้าไปครับก็จะเป็นพัดไฟครับมีทั้งเกาะแตกแล้วก็มีทั้ง buff ดาบด้วยและ monster ตัวที่สามครับก็จะเป็นจิ้งจอกมืดครับก็จะเป็นตัว damage จ๋าๆเลยถ้าเกิดว่าในทีมนี้ไม่มีจิ้งจอกมืดสักตัวผมบอกเลยว่าโอกาสผ่านดันเนี้ยค่อนข้างยากครับอย่างน้อยในทีมต้องมีสักหนึ่งหรือสองตัวครับถ้าเป็นไปได้ให้มีสักสองตัวจะดีมากครับเพราะว่าไม่งั้น damage จะไม่ทันจะเป็นตัว damage ที่สามารถตีตาม debuff ครับเพราะว่า debuff บนบอสเนี่ยจะเยอะมากๆสำหรับบอสตัวนี้ครับและ monster ตัวที่สี่ครับที่ผมแนะนำครับสำหรับใครที่ไม่มีจิ้งจอกมืดครับก็สามารถใช้ฟีนิกซ์ไฟทดแทนได้แต่แนะนำนะครับให้ใส่ไปหนึ่งคนในทีมก็พอถามว่า damage มันแรงไหมบอกเลยว่าแรงครับแต่ว่าเทียบกับจิ้งจอกมืดไม่ได้เลยและตัวนี้นะครับจะมีข้อดีครับสำหรับการแปะ buff นะครับเพิ่ม damage ที่ได้รับครับจะทำให้บอสนะครับโดน damage แรงขึ้นด้วยซึ่งจะเราจะใช้ skill สี่ mana spam รัวๆครับก็เหมือนการตีบอสปกติแหละครับแต่ว่าแนะนำให้ใส่ไปแค่ตัวเดียวเท่านั้นครับ monster ตัวที่ห้าครับ Beast Rider น้ำครับ Beast Rider น้ำนี่เราจะใช้ในการลบ buff ครับมันจะมี phase phase หนึ่งครับที่บอสจะมี buff เยอะมากๆครับให้เราใช้ Beast Rider น้ำนะครับในการลบ buff บอส แล้วก็เราจะสามารถทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าบอสจะโดน stun ด้วย monster ตัวที่ หก ครับสำหรับพู่กันมืดครับ ใครที่ได้มานะครับ ลองเอามาใช้สำหรับดันนี้บอกเลยว่าดีมากๆครับ มีทั้งปีกครับ มีทั้ง heal ครับ มีทั้งเพิ่ม damage ที่ทำได้ให้ด้วย และยังมีลบ buff ด้วยนะครับ ก็ถือว่าออราวมากๆสำหรับใครนะครับที่ไปลงแล้วมีพู่กันมืด หนึ่ง คนในทีม เราไม่จำเป็นต้องเอา Beast Rider น้ำเข้ามานะครับ ให้ใช้แค่พู่กันมืดตัวเดียวก็พอครับ monster ตัวที่ เจ็ด ครับ จินน้ำ monster ตัวนี้ครับเราจะใช้ skill สี่ mana ครับซึ่งเป็น skill ที่ สอง ใช้กาง buff โล่นะครับแล้วก็จะมี buff เอ ที เค ให้ด้วย เราจะไม่โดน debuff ของบอสนะครับในกรณีเรามีโล่อยู่ เราจะสามารถทำ damage ได้อย่างต่อเนื่อง ต้องมีนะครับหนึ่งคนในทีม ถ้าเกิดว่าไม่มีจินน้ำครับบอกเลยว่าเล่นยากมากๆ เราสามารถใช้เกราะของคีน่าได้นะครับแต่ผมว่าไม่คุ้ม เพราะว่าจินน้ำยังมี buff เอ ที เค ให้ด้วยสำหรับเกราะตรงนี้ ก็อย่าลืมนะครับหนึ่งคนนะฮะในทีมต้องมีและเราจะผ่านด่านนี้ไปได้ง่ายมากๆครับ ต่อมาครับก็อีกหนึ่งตัวครับที่แนะนำสำหรับการแปะ dot ครับก็คือ e f i t ไฟครับก็จะทำให้เรานะครับแปะ dot ใน phase ก่อนสุดท้ายครับจะมีให้เราตีหินครับซึ่ง phase นั้นอ่ะเราจำเป็นต้องใช้ damage DoT ค่อนข้างเยอะมากๆ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำ e f i t ไฟไว้นะครับเราสามารถใช้จิ้งจอกมืดสำหรับการแปะ dot ได้นะครับหรือว่าเราสามารถใช้ Pixie ไฟได้ด้วย ซึ่งผมก็ลองเอาไปใช้มาแล้วก็ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับ Pixie ไฟจะเป็น monster สามดาวนะครับเรียกว่ารุ่นบุกเบิกเลยก็ได้ ก็เป็นตัวนี้ใครที่ไม่ได้ทำ Ifrit ไฟไว้ก็ทำ Pixie ไฟ ใส่แม่นยำเอฟเฟกเยอะๆครับสำหรับ rune แล้วก็แปะไฟแล้วก็ระเบิดรัวๆได้ครับ และ monster ตัวสุดท้ายครับที่แนะนำครับสำหรับการแปะ dot ครับก็คือแวมมืดครับใน phase นั้นนะฮะถ้าเกิดว่าเรามีแวมมืดสักตัวครับจะทำให้เราครับจบ phase ง่ายๆเลย เพราะว่าแวมมืดเนี่ย dot ดีมากๆสำหรับการ dot เลือดไหล ใครที่มีครับอย่าลืมเอาน้องติดเข้าไปด้วยครับ หลังจากที่เราเห็น monster ทั้งหมดแล้วนะครับที่แนะนำให้ใช้ในการลงดันจู่โจมเทวาครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าบอสมี mechanic อะไรกันบ้างครับ ซึ่งบอสนะครับจะมี mechanic แรกเลยนะครับจะเป็นสถานะรูปเสานะครับที่มันเหมือนเป็นขีดขีดสีม่วงๆครับสถานะนั้นนะครับจะทำให้เรานะครับ mana เด้งช้ามากๆ ถ้าเกิดว่าเราติดเยอะๆใช่ไหมครับให้เรานะครับวิ่งไปหยิบดอกบัวนะครับที่อยู่มุม map มุมไหนก็ได้นะครับหนึ่งมุมเพื่อล้างสถานะนั้นออก และใน phase skill ที่เราต้องหลบนะครับจะมีอีกหนึ่ง skill ครับจะเป็น skill ที่เขาโยนเคียวมาด้านหน้าครับเขาจะโดดถอยหลังแล้วฟาดลบ buff เรานะครับ skill นั้นให้เราหลบ ส่วน skill อื่นๆ เราไม่ต้องหลบเลย เพราะว่าเราสามารถใช้โล่จินน้ำคุ้มครองตัวเองกันได้ครับ และหลังจากเราผ่าน phase ที่ หนึ่ง มาใช่ไหมครับ จะเรียกลูกน้องออกมานะครับ ซึ่งลูกน้องครับจะมีสีอยู่ ให้เรานะครับเปลี่ยนสีอาวุธตามลูกน้องครับ ถ้าเป็นสีแดงเปลี่ยนอาวุธไฟ เป็นสีฟ้าเปลี่ยนอาวุธน้ำ และถ้าเป็นสีเขียวครับก็เปลี่ยนอาวุธลม และเราก็วิ่งชนลูกน้องครับ แค่นั้นเราก็จบ phase แล้วครับสำหรับ phase ที่ สอง หลังจากเราจบ phase ที่ สอง เรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะมี mechanic ใหม่เพิ่มเติมขึ้นมาครับ ทุกครั้งนะครับที่บอสกระโดดไปกลาง map ครับ จะมี สาม อย่างที่บอสจะทำ อย่างแรกเลยนะครับก็คือควงเคียวนะครับแล้วระเบิดเป็นวงกว้าง ให้เรากลิ้งออกมานอกวงให้ไวที่สุด ถ้าใครมีจินน้ำให้กางโล่จินน้ำไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่โดนดึงเข้าไป และ skill ที่ สอง ในกรณีโดดมาตรงกลาง map ครับ บอสจะมี buff บนหัวเต็มไปหมดเลยครับ และมีหลอด cooldown ครับ ให้เราทำการลบ buff บอสให้หมดหัวครับ แล้วบอสจะโดน stun และอย่างที่ สาม ครับ หลังจากที่บอสโดดมากลาง map ครับ บอสจะทำการปล่อย skill นะครับ เป็น สาม แฉกนะครับ จะมีโล่อยู่รอบตัวบอสครับ ให้เราอยู่ระหว่างโล่แค่นั้น เราก็จะไม่โดน skill แล้ว และหลังจากเราทำ damage ไปได้สักระยะหนึ่งใช่ไหมครับ บอสจะวิ่งเข้าไปนะครับ หรือว่าจะ warp เข้าไปตรงมุม map บอสจะทำการยิงหอกน้ำแข็งออกมาครับ ให้เราทำการยืนอยู่กลาง map ครับ ไม่งั้นเราจะโดนบอสแช่แข็งด้วย ก็ให้เรานะครับอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็หลบไปเรื่อยๆ บอสจะยิงทั้งหมด สาม ครั้งครับ เพราะว่ามุมมี สาม มุม เมื่อผ่านไปเรียบร้อย บอสจะทำการยิงดอกไม้ไฟลงมาครับ ตรงนั้นครับให้เราวิ่งเป็นวงกลม และทำการกด heal ครับ ถ้าเกิดว่าใครมีมอนปีกครับ ให้ใช้ปีกก็ได้ เพราะว่าถ้าเราใช้ปีกมอนเราจะไม่โดนสถานะแช่แข็ง เราก็จะ heal ได้เรื่อยๆ ในกรณีถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เอามอนปีกเข้ามา เราก็สามารถกด heal เดี่ยวรัวๆนะครับ ก็พยายามอย่าตายใน phase นี้วิ่งวงกลมไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากเราผ่าน phase นี้ไปครับ ก็จะเข้า loop เดิมนะครับ ใน phase ที่ สาม เราก็เล่นปกติพอเราทำ damage ไปถึงระดับหนึ่งใช่ไหมครับ บอสจะเรียกเสาหินมานะครับ ประมาณ สี่ถึงห้า เสา ตอนนี้แหละครับ เราต้องเปลี่ยน damage DoT เข้ามา ให้เลือดลดลงนะครับถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เพียงพอครับ และหลังจากนั้นเราก็ไปตีเสาอื่นได้เลย และปล่อยให้ DoT นะครับทำ damage ไปเรื่อยๆจนเสาแตกไปครับ และหลังจากผ่าน phase นั้นมานะครับ จะเข้า phase สุดท้ายแล้วนะครับ บอสจะโดดเข้ามากลาง map ครับ และจะขังตัวเองอยู่ในโล่นะครับ จะมีดอกบัวให้เราตี ซึ่งดอกบัวจะมี สอง แบบ แบบแรกนะครับจะมีไฟ แบบที่ สอง จะไม่มีไฟ ให้เราตีดอกบัวนะครับที่มีไฟโดยการโจมตีธรรมดา ถ้าเกิดว่าเราตีไปโดนดอกบัวที่ไม่มีไฟครับ จะทำให้เราติด freeze เราจำเป็นต้องกด skill นะครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ครบ ยี่สิบ ครั้งนะครับ ให้เราหลุดออกจากน้ำแข็ง ถ้าเกิดว่าเราตีดอกบัวเข้าไปในบอสนะครับ ไม่ถึง สิบ ครั้ง เราจำเป็นต้องเริ่มเล่นใหม่ด้วยนะครับ ก็ระวังกันให้ดีๆ เท่านี้ครับเราก็จบบอสครับสำหรับสวนแม่มดน้ำแข็งเรียบร้อยแล้ว และสิ่งที่เราควรระวังนะครับ จะมีอีกหนึ่งอย่างครับ ก็คือเมื่อเราโดนแช่แข็งครับ จะมีสัญลักษณ์อยู่บนหัวเรา สัญลักษณ์แรกเลยนะครับ จะเป็นรูปดาบ ให้เรากดโจมตีธรรมดาครับ จนกว่าจะหลุดซองนะครับ จะเป็นสถานะรูปลูกศรครับ ให้เรากด spacebar ครับ หรือว่ากดกลิ้งเราก็จะหลุดออกจากสถานะนั้น สาม นะครับ ก็จะเป็นรูปสถานะวงกลมอันเดียวครับ ให้เรากด ulti ย้ำๆครับ เราก็จะหลุดออกจากสถานะน้ำแข็งแล้ว แล้ว สี่ ครับ จะเป็นสถานะรูปวงกลม สาม อันครับ ให้เรากด skill นะครับ skill หนึ่ง สอง สาม หรือว่า skill หนึ่งรัวๆก็ได้ ให้เราปลดออกจากสถานะน้ำแข็งนั้นครับ อันนี้คือข้อควรระวังมากๆ ถ้าเกิดว่าใครโดน freeze อย่าลืมกดออกมานะครับ ไม่งั้นเราจะทำ damage ไม่ได้เลย อันนี้นะครับก็จะเป็น mechanic นะครับทั้งหมดเลยสำหรับจู่โจมเทวาแม่มดน้ำแข็งนะครับก็ใครนะครับที่สงสัยตรงไหนครับ ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ในใต้ description ได้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นนะครับ แบบเต็มๆกันได้เลย เป็นยังไงครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ได้ดูวิธีการเล่นแล้วนะครับบอกเลยว่าดันนี้นะครับไม่ได้ยากเรื่อง mechanic แต่ว่าสิ่งที่ยากครับคือ damage check damage เราอ่ะค่อนข้างจะไม่พอเลยนะครับสำหรับการเล่นใครที่ไม่ได้ทำตัวไว้หรือว่าตัวไม่เพียงพอบอกเลยว่าเล่นยากมากๆครับเอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับก็ขอจบกันไว้เพียงเท่านี้ครับและหากใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมครับกด Like กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม OverLose กันด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย